สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ การออกกำลังกายนั้นนะคะ ดีต่อสุขภาพใครๆก็ทราบดี ที่สำคัญก็คือว่าคุณแม่ตั้งครรภ์บางคนเนี่ยกังวลว่าตัวเองจะสามารถออกกำลังกายได้หรือเปล่า และจะมีผลยังไงบ้างกับลูกในท้องฟ้าใสคะคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์เนี่ยค่ะ สามารถที่จะออกกำลังกายได้ไหมคะ
ออกได้ครับผมการออกกำลังกายที่แนะนำนะครับก็คือการปั่นจักรยานในร่มเดินนะครับผมแล้วก็การว่ายน้ำนะฮะคือ3อย่างเนี้ยจะเป็นความเสี่ยงจะน้อย
ประโยชน์ของคุณแม่ที่ตั้งครรภ์แล้วออกกำลังกายเนี่ยคือมีประโยชน์ยังไงบ้างคะ
ประโยชน์มีมากมายเลยนะครับข้อ1นะฮะมันทำให้เรากลับไปผอมเหมือนก่อนที่จะท้องได้เมื่อสมมติว่าคลอดลูกเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราจะกลับไปสู่ condition เดิมได้ง่ายนะครับข้อที่2ก็คือ เราจะสามารถมีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้นการออกกำลังกายเนี่ยมันช่วยเรื่องข้อต่อ
ค่ะ
ให้ข้อต่อมีความยืดหยุ่นแล้วก็มีความแข็งแรงก็คือลดอาการปวดเมื่อยลดพวก
ค่ะ
ความเครียดที่เกิดจากการเมื่อยหรือว่าการมีฮอร์โมนที่ไม่ปกติ
แล้วมีอาการหรือว่าข้อห้ามที่บอกได้ไหมคะว่าถ้าเกิดว่าคุณแม่ออกกำลังกายไม่เหมาะสมหรือว่าออกกำลังกายมากเกินไป
สัญญาณอันตรายที่บอกว่าเราควรจะหยุดออกกำลังกายได้แล้วในที่นี้คือสมมติออกอยู่แล้วเกิดอาการขึ้นมาเนี่ยก็คือเริ่มหายใจไม่ทันคือถ้าไม่เบาลงก็หยุดหรือว่าเริ่มมีอาการวิงเวียนอันนี้ก็ควรจะหยุด
ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณแม่นะคะอยากจะออกกำลังกายนะคะก็อย่าลืมนะคะว่าต้องปรึกษาแพทย์ผู้เชี่ยวชาญหรือว่าปรึกษาเทรนเนอร์นะคะที่มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องความเหมาะสมของการออกกำลังกายไม่ว่าจะเป็นเรื่องท่าทางหรือว่าความถี่นะคะทั้งนี้คุณแม่และคุณลูกจะได้แข็งแรงด้วยกันทั้งคู่ค่ะอยากให้ทุกๆคนมีสุขภาพดีอย่าลืมติดตามชมรายการสุขภาพแจ๋วทุกวันจันทร์ถึงศุกร์และสามารถพูดคุยกับเราได้ที่ Facebook Fanpage สุขภาพแจ๋ววันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ